ร่วมร้อยดวงใจ สานสายใย เชิดชูครูเกษียณ แด่ครูสุดาภรณ์ทองสุข ภูมิลำเนาเดิมของอาจารย์สุดาภรณ์นั้นเป็นคนอำเภอบางกอกน้อย ธนบุรี ประวัติการศึกษาของอาจารย์สุดาภรณ์จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนแสงศึกษากรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สามจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต จากวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางเขน หรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในปัจจุบัน อาจารย์สุดาภรณ์ได้สมรสกับนายพันธวีทองสุข และมีบุตรด้วยกันสามคน คติประจำใจของอาจารย์สุดาภรณ์คือ ไม่มีอะไรที่ดีที่สุด ประสบการณ์การทำงานของอาจารย์สุดาภรณ์นั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทำหน้าที่ครูตรี โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทำหน้าที่อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ทำหน้าที่ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม ผลงานดีเด่นที่ประทับใจและคุณงามความดีที่ได้รับของอาจารย์สุดาภรณ์นั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ตำแหน่งครูดีเด่นกลุ่มโรงเรียนสังกัดกรมสามัญศึกษากลุ่มที่เก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับตำแหน่งครูดีเด่น โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครูแกนนำกระบวนการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โล่เกียรติคุณในการปฏิบัติราชการด้วยความตั้งใจ วิริยะอุตสาหะ จากเลขาธิการพระราชวัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โล่ครูดีศรีกาญจนา จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม การเดินทางของกาลเวลาเป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับฉันใด การครบเกษียณอายุราชการของผู้อาวุโสก็ต้องยอมรับเช่นกัน ในวันนี้พี่สุดาภรณ์หรือพี่นิด พี่ใหญ่ที่คอยเป็นที่ปรึกษา เป็นพี่ที่ดี และเป็นแบบอย่างให้กับคณะครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกได้ผ่านวันวานที่บากบั่น จนถึงวันนี้วันที่เกษียณอย่างภาคภูมิ ซึ่งอาจารย์สุดาภรณ์เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์อันหลากหลาย และสร้างคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม สังคม และประเทศชาติมายาวนาน ถือเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเอง ครอบครัว วงตระกูล และโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง
Off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same.